กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้มาอยู่กับ newkung rider กับเกม Minecraft อีกครั้งนะครับผมครั้งนี้ผมก็มาเล่น Minecraft HeroBine ใน part ที่ 4 กันนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงพื้นที่มันแปลกมันเปลี่ยนไปนะครับผมก็ทำการเผลอลบไฟล์ที่แบบอัดตอน part ที่ 3 part ที่ 2 ไปนะครับผม มาเห็นก็เจอไอ้นี่แล้วอะผมมาเล่น 1.8.2 แทนนะฮะ แล้วทำไมเสียงมันไม่มีอ่ะ เฮ้ยเพื่อนทำไมเสียง ร้องทำไมไม่มีล่ะ ทำไมมันไม่มีล่ะ ไปอีก5 ครั้งเอง อีก2 1อ้าว ก็เป็นลาวาเฉยเลย เนี่ยทำไมมันเป็นสีสันกันสวยงามขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงวัว เรา อ๋อนี่มีเสียงแต่ทำไม Herobrine ตอนนั้นมันไม่มีเสียง โหเลือดตั้ง20ตัวเมื่อกี้อันนี้10เองอะเราต่อยกัน 4-5 ทีก็ตายแล้วไอ้10 ทีก็ตายแล้วฮะ โอเค อ้าวไม่เนื้อเยอะมีอะไรโอเค รู้สึกเหมือนเกมแรกๆไงไม่รู้ครับ ถ้าเกมมันแรกๆไปก็ขอประกาศอภัยนะมีตรงมีแกะมีครบเลยนะอุ้ยเกือบร่วงโอ้ my god มันแหลกจนนี้อ่ะ ผมจะมาเล่าเรื่องตลกให้ท่านผู้ชมได้ฟังหนึ่งเรื่องนะฮะ ผมก็จะอ่านตามสคริปต์เลย <laughs> เอ๊ะ มีชายอยู่คนหนึ่งถามว่า รู้ไหม อะไรเป็นตัวทำให้โลกร้อน ผมก็เลยตอบไปว่า เพราะว่าคนตัดต้นไม้เยอะโลกร้อนโลกเลยร้อน คนที่ถามผมว่าโอ้ยยังมันเถอะโอ้ยมุกอะไรก็ไม่รู้ จะเล่นมุกแบบไม่ให้แปลกอ่ะแต่มันได้เสือกแปลกแล้วไงวัวอ้าวเจ้าแกไปตีฉันทำไม อ้าว เนี่ย ฉันน่ะเพื่อน Herobrine รู้ไหม ไอ้ แก หวัดดี หวัดดี เป็นผู้หญิงเหรอไม่ใช่ฉันเป็นผู้ชาย ผู้ชาย ตีไม้ต่อตีไม้ไม่บอกว่าขุดไม้แล้วเนี่ย ขุดไม้ part ที่ผ่านมาบอกว่าขุดไม้ โอ้สบ้านนอกเลยบ้านนอกเขายังบอกตัดไม้ อันนี้คือมันแบบนอกโลกเลยดีกว่า <laughs> นอกโลกเลยดีกว่านะฮะโอ้ย ขุดไม้คิดได้ไงวะ เอ้ย มี snow แถวนี้ไหมมี snowland แถวนี้ไหม snowland มีไหมแถวนี้ อาจารย์เจอพระเพชรแล้ว แล้วพระเพชรทำไมมันใส่หัวได้นะผมก็ไม่รู้ว่า มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เท่เท่ เอาเท่ไว้ก่อนนะเอาเท่ไว้ก่อน นะครับ เท่ไว้ก่อนเว้ย ว้าวว้าวว้าว ชักจะมองไม่เห็นแล้ว ชักจะมองไม่เห็นแล้วแค่หน้าตัวเองก็เท่พอแล้ว <laughs> โอเค ตัดไม้ต่อไม้ทำลายป่าต่อนะฮะ ฝีมือ เราตัดต้นไม้เราไม่ได้ทำแบบ เราไม่ได้ทำให้โลกร้อนนะฮะเรารู้ต้นเหตุแล้วว่าใครสามารถ ทำให้โลกร้อนนะครับโลกนี้ร้อนได้นะฮะ และเป็นตัวการดีๆเลยนะ ฮะก็คือ หมีขั้วโลกนะฮะ รู้สึกเหมือนมุกแปลก คือมุกแป๊กทุก part อะง่ายๆเอาทุก part เลยก่อน เฮ้ยโอ้โห กินอาหารไป1 ชิ้นก็พอ โอเคเราก็มีหินอยู่ตรงนู้นละกัน เราก็มีหินนะฮะมีหินอยู่ตรงนู้นโอเคนะครับ ทำ shovel แจ้ อ้าวก็จะมารีวิว mod เลยนะฮะก็คือรีวิว mod เก็บของไว้ข้างหลังนะฮะก็จริงๆแล้วมันก็เก็บอยู่ตรงนู้นนั่นแหละฮะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรนะพวก seed พวกอันนี้คือมันจะไม่ทำอะมันจะเก็บได้เฉพาะไอ้พวกสองไม่ใช่สองอย่างดิคือพวกแบบใช้อุปกรณ์คือมีด พวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถอันนั้นได้นะครับเท่ไหมล่ะ อยากเล่นกันใช่ไหมล่ะเดี๋ยวปล่อย ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับอ้าวชิบหายแล้ว ปล่อยลิงก์แบบโหลด mod ไปข้างล่างนะแต่ก็น่าจะมีรู้กันหมดมาก ไม่ต้องบอกก็ได้ มั้ง ก็เอาลงไว้ข้างล่างก่อนละกัน แต่ ทำอยู่ไหนวะ ถ้ำจำได้ถ้ำมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ อยู่ตรงนู้นเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ำนี้ ถ้ำหนึ่งไม่ใช่ ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงมันแหลกๆนะฮะคือ มันอันนั้นไม่ต่อมันภาพไม่ทันนะ มันโหลดภาพไม่ทันมันเลยแหลกอะ ผมรู้แหละว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้นะครับเพิ่ม เฮ้ย เซ็งมากเลย ลบตัวไฟล์เก่า โอ้ย ตรงนี้จะขุดแล้วเจอน้ำไหมโอ้ เจอทรายแทน โอ้ย ถึงถ้ำ เราจะต้องทำภารกิจนะฮะ ให้ เรียก Herobrine มาแล้วเราก็ตามหา Notch นะฮะ แน่นอนนะ คือ Notch มีแน่นอนนะ คือผมเล่นเปลี่ยนเวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่แล้ว Notch ไม่มีนะครับ ผมเล่นเวอร์ชันเก่านะ 1.6.4 นะครับ มันไม่มี Notch นะ รู้สึกเหมือนจะสเลอสเลอสเลอเลยนะสเลอ คำศัพท์ใหม่สเลอ เยี่ยม แม่งวางแบบมีแนวมาก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแม่แล้วก็ครับ ครับอะไรวะ เนี่ยครับนี้ก่อน ครับ pickaxe stone แล้วก็ ครับ ลอส stone โอเค เพื่อที่จะได้ฆ่าวัวง่ายๆ ฆ่าวัวฆ่าแกะง่ายๆ อ้าวไม่มา อ้าวผลอยู่ไหน เกมมันแหลกใช่ไหม มันวิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้นะ ค่ะ เอาเนื้อมา เฮ้ย หนัง ทำมันนั้นได้แล้ว เอาขนมา เฮ้ย ได้ critical ด้วยเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย ฮะ เราก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละ สเต็ก ได้สเต็กมาแล้ว เราก็จะหาหินสักที เราทำหมวกก่อนแล้วกัน ไปทำอะไรวะ เอ้ย ไปตัดไม้กันไหม ตัดไม้ เอ้ย ตัดไม้เยอะๆก่อน ตัดไม้เยอะๆ เยอะๆเลย เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆเลย โอเค เท่ไปละ ตัดไม้เยอะๆ เพื่อทำ charcoal เอ้ย ไม่ต้องทำ charcoal เพราะเราเจอถ้ำ ถ้ำอยู่ไหนวะ ตอนนั้นที่เราเดินมา ผมจำไม่ เอ้ย นี่ไง ถ้ำ นี่หาตั้งนาน อุ้ย เจอเหล็กด้วย เยี่ยม แต่ ขุดถ่านก่อนแล้วกัน ไม่ต้องทำ charcoal แล้ว ลืมไปว่าเราเจอถ้ำนะครับ เย้ ดีใจ เย้ ดีใจ ดีใจ เอ้ย เล่นไมน์คราฟไม่หนุกเลย ทำไมท่านต้องเล่นคนเดียวด้วย ทำไมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย ว่า ผมอยากมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผม ถ้าใครเปิดเซิร์ฟได้นะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะ ถ้าอยากเล่นกับผมนะ แต่คือผมยังไม่ได้ซื้อ ID แท้นะครับ ก็ไม่ต้องปรับเป็น True หรือ Force นะฮะ ปรับเป็น Force นะฮะ ปรับเป็น Force จะได้เล่นแบบ ID เถื่อนได้นะครับ ผมเปิดเป็นแหละ แต่เน็ตคือผมเน็ตผมกากไง นะครับ โอเค รวยเลยมั้ย คือเล่นทีนี้แบบกระตุกเลยนะกระตุก กระตุกตึ๊ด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 แหมไม่มีน้ำข้างล่างต้องมีข้างบนต้องมีน้ำแน่นอน <laughs> ช่างมันเถอะ ช่างมันได้2โล มุกแปลกอีกแล้ว เอ้ยมีสักมุกไหมที่มันไม่แปลก ตามล่าหาทองคำ ขุดทองแทนขุดทองนะครับผมขุดทอง โดขุดทอง ขุดทองขุดทองเฮ้ยอันนี้ดิน โอ้ skeleton ไม่เอ้า เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน skeleton เยี่ยม โอ้ซอมบี้ มีเหล็กมันเฝ้าเหล็กไว้อยู่อะเหล็ก ถ้าใครไม่มองไม่เห็นก็ขอประกาศอภัยด้วยนะครับผม ผมปรับแสงให้เต็มที่แล้วอะมันได้แค่นี้อะ ถ้าจะไม่ให้ผมแบบตัดต่อคลิปอะไรเลยมันก็มองเห็นนะแต่ อันนะ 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 อยากจะปรับแบบให้เป็นภาพแบบยอด แบบชัดเจนนะฮะชัดเจนเลยอะ มันปรับไม่ได้ฮะ ปรับไม่เป็น เฮ้ย creeper โอ้ไม่ ดีนะมีแถบพับล้างอยู่ข้างบน จะได้รู้ว่าฟันกี่ทีจะได้เข้า อันนี้มันมี damage 5นะครับ โอ้โห creeper มัน20เราตี4ทีมันก็ตายนะครับนอกจากเราจะติด critical คือแบบ เหมือนแบบเราตีทีนึงเหมือนแบบ เพิ่มพลังโจมตีไปหน่อยนึง ใช่ไหมวัว ช่วยเลยพูด ต้องรับมุกอย่างนี้ดีไม่ใช่แบบ เราทำเตียงนอนเนี่ย เราเล่นในโหมด Survival นะไม่ใช่ Hardcore นะถ้าเล่น Hardcore นี่แบบ HeroBine มานี่ จบเลยนะชีวิตเล่นกี่ part กี่ part มันก็ bug อยู่เหมือนเดิม เฮ้ยเล่นกี่แบบกี่แบบมันก็ อย่างเงี้ย ง่าย creeper โอ้โห เราตัดอะไรไว้เราก็ปลูกไว้เหมือนเดิมนะฮะเราจะลงเหมืองต่อลงเหมืองต่อขุดไม้พอไหมไม้น่าจะพอนะ น่าจะพออยู่ เราก็ทำเยอะๆแล้วเราก็ทำ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นว่า อะไรอะไรอะไรนะฮะเฮ้ยย่างเนื้อด้วย เหล็กเสร็จยังเหล็ก2ชิ้นรอเฮ้ยมานี่ เปลืองเนี่ยเปลืองมีแค่20อันน้อยน้อยมีน้อยมีน้อย เอ้ยเผื่อเจอทองเอามาก่อนเผื่อเจอทองนะฮะ นี่อ่ะ เผื่อเจอทองเราจะได้ อ้าวเมื่อกี้มันมี4อันนี่นะ อ๋อมาไม่หมด <laughs> มีหน้าแหละว่าทำไมถึงมันคราฟไม่ได้ เราเผื่อจะเราเจอทองนะเผื่อไว้ก่อนนะ โอเค เอาเนื้อย่างไว้ ช่วงนี้เราก็ตัดต้นไม้ก่อนละกันเผื่อแบบมันไม่พอ เผื่อแบบมันขาดเกินอะไรต้องการไม้อย่างสูงนะครับ ผมอาจจะทำบ้านนะฮะแต่บ้านไม่สวยแล้วกัน ตอนนี้ก็อยู่กันอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องทำบ้านยังไม่ทำบ้าน ร้อยแบบมีของมีนู่นมีนู่นมีนี่มีนั่นนั่นนั่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่เอาพอเยอะไปแล้วเยอะเยอะยอเยอะเดินไม่ปวด จิ๊บปลูกต้นไม้ไว้ด้วยลดโลกร้อนนะฮะแม้แต่ในเกมหรือนอกเกมก็ตามนะครับถ้าเราตัดต้นไม้แล้วเราต้องปลูกชดใช้นะครับผมโอเค ปลูกสอนคนอื่นได้นะแต่สอนตัวเองไม่ได้นะครับผม <gasps> ว้าว จุดเหล็กตรงนี้ก่อน โอเคแล้วเราก็ไป สุกได้เรื่องปิ้งย่างก่อนละ ผมจะไม่เน้นวิ่งนะเพราะไม่ให้แถบอาหารหมดไวนะครับอันนี้ไป ไปสร้างอันนี้ก่อน กล่อง เอาของสำคัญวางไว้ก่อนเผื่อตาย สำคัญนี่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  นี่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 สำคัญหมดเลย เอาอะไรไปนี่เอานี่ เอาโคไปครึ่งนึง อันนี้ไปครึ่งนึงอันนี้ครึ่งนึงโอเค ป่ะ เขาทำเราต้องถือ shovel เฮ้ย pickaxe โอเคจุดฐานกัน ไม่มีอะไรเกิดนะ โอ๊ยอู้หู ต่อหน้าเลย ก็ว่าเสียงอะไร จะลงไงวะเนี่ย โอ้ เปิดทางปากถ้ำให้ดูโอ้ยลาวา เราจะตีมันลงไประเบิดตูม กลายเป็นโกโก้ขันว้าวเฮ้ยดาบฟันทำไม เฮ้ย โดนแรงระเบิดของ creeper ไปเลยโดนพลังงานเฮ้ยแครอท ว้าวสุดยอด มี ซอมบี้เฮ้ยมา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสองมาสองอย่าลุมได้ไหมอย่าลุมหมาหมู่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 เหรอฮะ เอ้ยอย่าหมาหมู่อย่าหมาหมู่อุ้ย เฮ้ย หมาหมู่กันใช่ไหม ได้ มันใช้ดาบเหล็กละ <laughs> เฮ้ย ฉันจะทำดาบเหล็ก โดยสู้กับพวก monster ไปกันเถอะไป แล้วเก็บดาบเท่ไหมล่ะ แม้แต่ตัว skin ก็แม้แต่ตัวเล่นนี่มันก็เท่แล้วนะครับเย้ เนี่ย <laughs> ชมตัวเอง ซอมบี้เยอะจังวะแถวเนี้ยนะ เยอะจังเยอะเยอะเหรอเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะได้ไหมเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยเอ้ยอย่า อืออือ อือไปตูม เป็นโกโก้คัน เราขอเตรียมอันนี้ก่อน เราใช้ดาบอันนี้ก่อนสโตน ใส่เกาะก่อน อะไรก็แก๊กแก๊ก อู้สไปเดอร์ ว้าวว้าวว้าวไม่เขาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น อุ้ยอุ้ยจะขึ้นไงวะเนี่ย อืออือโอ้โหโอ้โห เกือบไม่รอดเร็ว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  ขึ้นไปก่อนขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน เออเออ โอ้ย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 จะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ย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 จะตายจะตายจะตาย กินให้หมดก่อน โอเค โอ้ยจะตายครับ จะตายโอ้ยเพื่อนเป็นไรบ้าง ก็จะตายไง อ่ะเผาไป เราทำฟาร์มก่อนไหม ทำฟาร์มกันไหม ทำฟาร์มดีไหม ถามเองเองดีกว่านะครับ เอาแค่แบบไม้ก็พอว่าเราไม่ได้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรอะเสียงดังอีกแล้วแม่นะฮะ โอเคช่างเถอะ ก็ขอประกาศอภัยนะ ก็ช่างเถอะนะ เม็ดข้าวหาย ช่างเถอะ เราตีแถวนี้ได้ เราตีแถวนี้ได้อะ มีเยอะแถวนี้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ มีเยอะมากเลยเพิ่งเจอ2อัน มีเยอะมากมีเยอะตรงไหนเนี่ย ได้แค่7อันเร็วๆเยอะๆหน่อยขอเยอะๆ ขอเยอะๆขอเยอะๆเลยขอเยอะๆเยอะๆ เอาเยอะๆเอาเยอะๆเยอะๆหน่อยเยอะๆเยอะๆขอเยอะๆเลย โอเคพอละ16อันก็น่าจะพอละ ปึ๊บ เจอดันเจียนอีกแก แล้วอันนี้อยู่ไหนวะ ปึ๊บไม่ถึงอีกโอ้ย วัวอย่าขวางดิ ขวางน้ำขวางน้ำ โอเคนี่แวบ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  แวบแวบแวบขาที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อย่าขวางอย่าขวางดิโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตกใจนึก creeper ตาลายไป ตาลายเห็นเป็น creeper โอ้ย จะทำอะไรเดี๋ยว ไม่มีอะไรเล่นเลย เกมค้างด้วย อ้าวใครเข้ามาเลยนะโอ้ไม่น่าเปิด ไม่น่าเปิดห้องเลยนะฮะ cast เกมอยู่นะฮะ cast เกมอยู่โปรดใช้งดใช้เสียงก่อนนะฮะ ก็บอกคนในห้องนะฮะ จะทำแบบเนี้ย ปิดคลิปเลยดีไหมมันก็ไม่ได้นาน เจ็บคอด้วย โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ดีไหมเอ่ย จบไหม จบไหมเนี่ยจบดีไหม จบดีไหมอ่ะ จบดีไหมจบดีไหม งั้น ยังไม่จบกันแล้วกันเฮ้ยวัวอย่ามาเหยียบดิโอ้โหเอ้ย นั่นนั่น นั่นอย่ากระเด้งแถวนี้อย่ากระเด้งแถวนี้ ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆ ไปไกลๆไปนู่นเลยฮะ ตึ๊บหน้าเก็บเมล็ดฮะ ทำขนมปังจ้า ตุ๊บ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 อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวชิปไกลละ อันนั้นหาออยู่นี่ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งตาลายเว้ย โอเค อย่ามายุ่งกับแปลงดิโอ้ อย่ามายุ่งกับแปลงผักฉัน จึ๊บ achievement เรียบร้อยโอเคนะครับ เอ้ยต้องเอาเท่ๆต้องเอาเท่ๆ วีมันต้องเอาเท่ๆอ่ะ ไม่เท่ไม่ได้เว้ย โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็คลิปนี้อาจจะไม่สนุกเหมือนเดิมนะฮะ Goodbye again สกูแดด <laughs> Goodbye see you again นะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมอีกอย่างฮะชอบกดไลค์ชอบกดแชร์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะบ๊ายบาย